Hilight ประกันสังคม เรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วน ห้า ปีสุดท้ายไม่เท่ากันนะครับ ดังต่อไปนี้ ฐาน หนึ่งหมื่น บาท ฐาน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะได้บำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่งฐานเงินสมทบมา ยี่สิบเอ็ด ปี ฐานเงินสมทบไม่เท่ากัน เรามาดูกัน ห้า ปีเอามาแจกแจงเลย ปีที่หนึ่งนะครับ เงินเดือนอยู่ที่ หมื่นหนึ่ง นะครับ หมื่นหนึ่ง คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ปีที่สองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ปีที่สามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เอ่อ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท ปีที่สี่เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ปีที่ห้าเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เมื่อได้ฐานมาแล้วนะครับ เอามารวมกันนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท บวก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท บวก หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท บวก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท บวก หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท รวมแล้วได้ หกแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เอามาทำค่าเฉลี่ยโดยการเอา หกแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทหาร หกสิบ เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท นี่คือฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ เมื่อได้ฐานที่แท้จริงแล้วเอามาคำนวณ ส่งเงินสมทบมา ยี่สิบเอ็ด ปี หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท วิธีการคิด ยี่สิบเอ็ด ปีลบ สิบห้า เท่ากับ หก ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ หก เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับนะครับ เท่าที่ได้เพิ่มนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท ได้บำนาญ สามพันสองร้อยสอง บาท ได้บำนาญเท่านี้นะครับ ต่อเดือนตลอดชีวิตเลยนะครับอ่ะ แล้วถ้าฐานเงินสมทบนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ บาท แต่ส่งประกันสังคมจำนวนปีอื่นๆล่ะนะครับ มันมีวิธีการคิดอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูกัน สิบห้า ปีได้บำนาญ สองพันสองร้อยแปด บาท สิบหก ปีได้บำนาญ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท สิบเจ็ด ปีได้บำนาญ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท สิบแปด ปีได้บำนาญ สองพันเจ็ดร้อยห้า บาท สิบเก้า ปีได้บำนาญ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ยี่สิบ ปีได้บำนาญ สามพันสามสิบหก บาท ยี่สิบเอ็ด ปีได้บำนาญ สามพันสองร้อยสอง บาท ยี่สิบสอง ปีได้บำนาญ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ปีได้บำนาญ สามพันห้าร้อยสามสิบสาม บาท ยี่สิบสี่ ปีได้บำนาญ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท ยี่สิบห้า ปีได้บำนาญ สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ยี่สิบหก ปีได้บำนาญ สี่พันสามสิบ บาท ยี่สิบเจ็ด ปีได้บำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบแปด ปีได้บำนาญ สี่พันสามร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเก้า ปีได้บำนาญ สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก บาท สามสิบ ปีได้บำนาญ สี่พันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท สามสิบเอ็ด ปีได้บำนาญ สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท สามสิบสอง ปีได้บำนาญ ห้าพันยี่สิบสาม บาท สามสิบสาม ปีได้บำนาญ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท สามสิบสี่ ปีได้บำนาญ ห้าพั พันสามร้อยห้าสิบสี่ บาท สามสิบห้า ปีได้บำนาญ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาทโดยประมาณนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับเมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไปกรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จเมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ